สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเล่น โหมด Challenger นั่นเองหรือว่าโหมด COV นั่นเอง แต่วันนี้เราได้เป็นเลน Dark Slayer นั่นเองนะครับ ผมจะเล่นเป็นตัวอะไรดี ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม 170,000 คน และมี ID RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ 30 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้นก็ยังไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรนะฮะไปมาครับวันนี้เราได้เล่นเป็น ryoma นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะเล่นเป็น ryoma สายแท้งๆหน่อยนั่นเองนะครับเราเจอเป็นอะไร จะไม่ได้เล่น damage จะให้ผมแบบยืนเลนแข็งๆนะฮะ ยืนเลนแข็งๆหน่อยนะครับวันนี้ผมจะเล่นเป็นแบบ ryoma สายยืนเลนแข็งๆหน่อยเหมือนจะได้ออกตัดเลือดด้วยนะเพราะว่าฝั่งโน้นมีตัวฮิว2ตัว นะครับผมโอเคตอนนี้เริ่มเกมแล้วนะฮะเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าโอเคก็ผมเราเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราจะออกรองเท้ามาก่อน เหมือนว่าเราจะต้องออกเป็นรองเท้าเกราะนั่นเองนะครับผม รองเท้าเกราะ รองเท้าเกราะ จากนั้นผมก็จะออกเป็น Nice Page แล้วทำไมเขาออกของไม่เต็มวะNight Page นะฮะรองเท้าเกราะ Night Page ลองกินูตนั่นเองนะผมเป็นสายแบบ แท้งๆนิดหน่อยนะฮะยืนนานๆนะครับทำ damage เรื่อยๆนั่นเองนะผม นี่ผม เฮ้ยสไลด์ใส่เหรอ สไลด์ใส่ก็โอเค นี่ไง นี่ผมไม่รู้มันสไลด์ใส่นะ สไลด์ตีเหรอ ได้ skill หนึ่งก่อนนะบอกเลยว่าผมต้องออกตัดเลือดด้วยเนี่ยเชิงไว้ครับเชิงไว้รออันนี้เฮ้ยมันไปกลาง นี่ผมเคลียร์ creep ได้ก่อนนะ แล้วผมก็จะเอาตัวนี้ให้ได้ ให้ผมเถอะ ไปแล้วเราก็จะเข้ากลางนะเข้ากลางก่อน ชอบแบบโซโล่อะไรอย่างเงี้ยมันแบบตึงดี COV ตึงๆนะฮะ มาเพื่อนมา คีบกัน ต่อไปเราจะออกอันนี้เลยแล้วก็จะออกตัดเลือดนะฮะ ผมว่าผมออกตัดเลือดก่อนดีกว่า ไอ้ไหนเพจก็ดีนะเอาไว้เทเลน ไหนเพจไปเลยเอ้ยตัดเลือดไปเลยตัดเลือดดีกว่าฮะ เพราะว่ามันมีฮิว พวกนี้ต้องเจอตัดเลือดแบบออกมาชิ้นแรกๆน่าจะดีกว่านะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมโดนเกี่ยวนี่ผมตายเลยนะผมโดนตายเลยนะ ผมจะไม่ไป รอซ้อนข้างหลังอะไฟนี้น่าจะได้มีนัวแน่นอน แทง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย อึ๊บมันตีอึ๊บสโลว์อ้าวมันว่า โอเค เฮ้ยเอากูอยู่ว่าจะแทงซะหน่อยแทงไม่มาพอดี เอามันดิเอามาสิ โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ขอเลือดได้ไหมอะ จะไปสู้เลน เมื่อกี้ไฟเมื่อกี้ไม่มีใครตายนะฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคเลือดเต็มแล้วฮะเอาตัดฮิวมาเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วยังไง เฮ้ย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  นี่ไง เอาตายเรียบร้อย ฮ่าเรียบร้อยโดนเชิง พอดีว่ามันตัวมันชนะทางนะตัวมันเล่นในระยะนะ skin Butterfly skin นี้มันสวยไปปะวะ โอเคเคลียร์แล้วก็ไปนะฮะเอ้ยตรงกลาง น่าไปมาก
กำลังไปช่วย
กำลังไปช่วยเอามันดึงซีเนียลอย่างนั้นเหรอมาดิ ป๊าบ ให้โดน โอเค รอดอยู่ อะไร มีฟิกเกอร์อยู่นะ กลับบ้านก่อนนะฮะ เกือบตุยเมื่อกี้เราเกือบตุยมันยังดึงเรามาอีก <laughs> เอนโซตัวนี้ถือว่าเราก็ยังรวยกว่าไอ้นี่นิดนึงนะเขาเรียกว่าอะไรนะยูกอชนิดหน่อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ให้ไม่ให้ อ้าว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรนี่ไง เดินตีเหรอ มากับเอนโซ ผมรู้ผมเห็นเอาตายนะ ผมรู้ผมเห็นแต่ผมไม่เข้า จ้าผมไม่เข้าหรอกผมเห็น ผมรู้ผมเห็นครับ <laughs> ตัดเลือดลองกินนูดไป มีโยกนิดหน่อยโอเคได้ป้อมนิดๆนะ เอ้ยโดนตายเรียบร้อย2โดด ผมต้องเคลียร์ creep wave นี้ก่อนอะค่อยไป นี่ไง ก็ฆ่าผมไม่ตายนะ ยูกรอส ผมได้ตัดเลือดแล้ว ออกจากเกาะมาหน่อยดีกว่า ขอคีปเวฟบนด้วยซีเนียลโหมันเอาไปตัวหนึ่ง เนี่ยมันปิงปิงนะ เนี่ยปิงปิง เรียบร้อยฮะ แล้วเอนโซมา นี่ไม่เอา
誰であれ触れられたくない過去がある。
เหวี่ยงโซ่ไปแล้วไม่มากับเฮเลน ผมว่าสลับชัวร์ ไม่เล่นละ <laughs> ผมไปละ เรียบร้อยเอ้ยไหลต่อ แทง โอเคนะผมหยุดเอนโซไว้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายไหมเนี่ย
刀を握る資格などない。
โอเคเรียบร้อยได้ป้อมแล้วแบบชิวๆ ถ้าหยิบตัวมาแพ้ทางนะก็เลยโดนไปหน่อยนะฮะ <laughs>
彼らは不思議に思うだろう。なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれている。
เรามีแข็งอยู่นะชิว ชิวครับผม
流れも。
ผมเอาพลังแฝงอ่ะผีเสื้อมาด้วยนะฮะก็เลยแบบ อันนี้นิดนึงเอาแทงไม่โดน พลังแฝงผีเสื้อก็เลยแบบอันนี้นิดนึง ถึกนิดนึงนะฮะ คือ ryoma สายเนี่ยเป็นสายที่แบบเอาไว้ยืนเทรดเลนนะฮะชนะเลน ไม่แพ้เลนนะฮะ ยกดิ เรียบร้อย ปึ๊บ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวดัดติด ให้มันตันจุง ไม่โดนนะเนี่ย ดีนะผมหนา ผมหนา <laughs> จัด ออกมาเลยฮะเล่นเรียวมาบ้างอะไรอย่างงี้ป่ะเล่นตัวอื่นบ้างนะฮะเล่นแต่นาคอสอย่างงี้ไม่เบื่อนะ12-0ไม่มีใครตายนะฮะ
引けばおのずと世界が我教頭の恩義を極めたり。
ตีสู้เลยฮะเราไหว เราไหวฮะ เราไหวฮะ เรียบร้อยเราไหวฮะ <laughs> เพราะว่ามีซีเนียลยังไงล่ะ ต่อไปผมออกเป็นล็อกคิวเลยนะฮะล็อกคิว เซตเรียวมะแบบ no ตาย no สน no ตายนะฮะ ยิ่งเราจะออกทอยก็ได้นะแต่ว่า ยังไม่ค่อยได้โดนเวทเท่าไหร่นะ เวทเขาไม่ได้โหดขนาดนั้น สายนี้นี่เล่นได้ถึงไอ้นี่เลยนะ late game นะฮะ
刀を握る資格、天下の特権破れるものか。
ไปแล้วฮะ ผมจะเจ็บอยู่แต่ผมก็เจ็บนะโดนขนเที่ยวตายนะผมเนี่ย เรียบร้อยเกือบตุยแต่ยังไม่ตุย ซีเนียลวาร์ปทัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมันจะเล่นเหรอมันจะเล่นเหรอ ถอยมาก่อนได้ปะ ไม่ถอยแบบเพื่อนเราไม่ถอยวะ
รวมตัว
เยสมันได้ของมันด้วยนะประเด็น
なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれているのか。
แต่ลาวิวตายยังไง นี่ผมมีล็อกคิว ชิ้นหนึ่ง นึกว่าจะเอา ถ้าผมไม่เล่นสายหนาเนี่ยผมโดนดึงเนี่ยผมตายแล้วเนี่ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
時の流れも全ての傷を癒すことはできん。
อันนะเอาโดโดโน อันน่า
我教頭の恩義を極めたり。
น้ำตาลโดนด้วย โอ้เจ็บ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 
陶器獣王。罪深き手に
ผมจะโซนอย่างเงี้ยให้มันเห็นหน้าเห็นตา
刀を握る資格などない。天下の特権破れるものか。刀は抜かれた。後戻りはできん。
ยังไงเอาว่าเหรอ กูอยากจะแทงเฮ้ย
我教頭の
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ยังไม่ตายครับยังไม่ตาย เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มาใกล้ๆผมอุตส่าห์จะแทงเผื่อแทงแบบ auto โดนไปนะฮะเหลี่ยมเยอะไงเรียวมาตัวนี้ เหลี่ยมไม่แกเขาเยอะจริงๆ <laughs> เหลือใครเหลือเอลสุ เฮ้ย เอือผมตายให้บัตเตอร์ไฟไหล เราแค่ยื้อพอเรามีหน้าที่แค่ยื้อฮะยื้อให้บัตเตอร์ไฟไหลไปเรื่อยๆ
武士と生まれた以上、
เคลียร์ก่อนแล้วกัน
美しい。もっと世界が開ける。
ยังไงยังไง ยังไงยังไงผมไล่โอสุ แทงโดนเนี่ย แทงโดนเนี่ย ผมไล่เอลสุตัวเดียวฮะชีวิตนี้ <laughs> ไม่ให้เอลสุเข้าไฟนะ ไม่ต้องระวังแล้วจบแล้ว
なぜ私の刀に
จบแล้วครับจบแล้วจังหวะนี้
いるのか。
ปึ๊บ นี่ไงล็อกชงล็อกชูผมก็มาหมดแล้วครับตอนนี้ ไล่เดโอสุ <laughs> แบบชิวๆนะครับเกมนี้นี่เรียวม้าสายแทงมันโหดนะครับมันเติม damage ได้เรื่อยๆนะครับลองไปเล่นกันได้มันโหดจริงนะ โอ้ บัตเตอร์ไฟ skin นี่คือสวยจริงนะผมว่านะครับนี่ 6-1 ดู damage ที่เราทำนะ 80,000 นะฮะไม่น้อยนะถ้าเล่นสาย damage ล้วนมันก็โหดนะครับแต่ว่ามันจะตายง่ายนะฮะในวงไฟนะฮะ ผมเลยเล่นเป็นแบบสายแบบแทงกึ่ง damage นิดหน่อยนะฮะเป็นแต่ออกไปแนวแทงๆนิดนึงโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกริ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย